ยายเสียเวลา ไม่หรอกก็รถทับตายเสียเวลาอีกของเหลือเยอะ เออช่วยยายยาย นี่มันจะมา ยายอยู่ เอานั้นแหละ เออ ซื้อไปขายให้ เมื่อวานก็ซื้อไปร้อยกว่าบาท ไม่ได้กลับบ้าน สองคืนแล้วเออช่วยยาย ทำไมอ่ะไม่กลับบ้านโอเคก็ขึ้นไปชั้นเดี๋ยวยายถุงใหญ่ใส่เออช่วยยาย ใส่มือดี เออช่วยยาย
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางฉะเชิงเทราก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Chachoengsao Junction Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you.